สวัสดีค่ะ ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom ที่จะมาช่วยเกาในจุดที่ทุกคนสงสัยให้หายคันค่ะ ซู
ซูม
ม ฉันคังยุนจีพิธีกรค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะมี leader อะโทมี่ท่านไหนมาแชร์เทคนิคจากประสบการณ์จริงให้ได้ฟังกันค่ะ จะขอแนะนำ leader สองท่านในวันนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยให้เคาะค่ะ ประตูสู่ความสำเร็จ Royal Master จองด็อกมุน สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีที่ได้พบนะครับ
leader ที่อยากทำให้คนรอบข้างส่องแสงได้เหมือนดวงดาว Royal Master ชินจองอิม ดีว่าแห่งอาโทมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ๊ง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 ชินจองอิมค่ะ ก่อนเราจะเริ่มคำถามกัน อยากฟังความรู้สึกที่ได้มาออกรายการของสองท่านก่อนค่ะ ขอถาม Royal Master จองด็อกมุนก่อนได้ไหมคะ
ครับผมเองอยากมารายการนี้มาตลอดเลยครับ ผมจะเอาประสบการณ์ต่างๆ ที่มีตั้งแต่ทำอะโทมี่มาแบ่งปันกับทุกคนได้เต็มที่เลยนะครับ
ความรู้สึกที่ได้มาออกรายการเหรอคะ ก็เป็นเกียรติของตระกูลเลยค่ะ ฉันจะทำอย่างเต็มที่ที่จะเอาประสบการณ์ของฉันมาตอบคำถามของทุกคนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มไขข้อสงสัยผ่าน Zoom กันเลยค่ะซู
ซู
ม
ม
ไปกันเลยค่ะ ในยุคโควิด สิบเก้า การรวมตัวแบบกลุ่มเล็กๆ เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ช่วยแบ่งปันเทคนิคในการทำให้การรวมตัวกลุ่มเล็กดี และเกิดกำลังใจในการทำธุรกิจของ leader หน่อยค่ะค่ะ พอเจอวิกฤตโควิด ไม่ว่าจะสายงานไหนก็ให้ซูมกันหมดค่ะ ฉันเองก็ลองทำซูมที่บ้านคนเดียว มันโฟกัสยากมากเลยแหละค่ะ ทีมของเราก็เลยเป็นแบบ diamond รวมกัน สี่ คน มีรวมตัวกันที่คาเฟ่หนังสือ สาม คน แล้วบ้านของฉันก็ สี่ คน เป็นการรวมตัวแบบกลุ่มเล็กๆค่ะ หลังจากฟังซูมใหญ่ด้วยกัน แล้วก็ให้ leader ในกลุ่มเล็กช่วย after ที่ที่เขารวมตัวกันค่ะ ตอนอยู่ที่ศูนย์เราจะมีโอกาสให้ Royal Star ได้พูดกันเยอะมากเลยแต่พอรวมตัวกลุ่มเล็ก ไม่ว่าจะ diamond หรือเซลล์ พวกเขาต้องบรรยายเอง พวกเขาก็เลยจะต้องเตรียมตัวเยอะค่ะ ใช่ค่ะ รู้สึกได้เลยว่าความสามารถเขาเพิ่มเยอะมากค่ะ ถ้าผู้บริโภคอยากเป็น Auto Sales Master ปกติจะใช้เวลานานแค่ไหนคะ แต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากัน แต่อยากรู้ค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วก็อยากถามว่ามีอะไรที่ช่วยลดระยะเวลานั้นได้ไหมคะ
อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ทำด้วยกัน ดังนั้นผมคิดว่าเราจำเป็นต้องลดระยะเวลานั้นแบบมีความกดดันครับ ให้เขาทำตำแหน่งแรกภายใน สาม เดือน แล้วพอผ่านไป หก เดือนก็ให้เขาลองทำ Auto Sales Master ครับ ถ้าจะเป็น Auto Sales เราจะต้องมีสองล้านห้าซ้าย สองล้านห้าขวา ยังไงก็ต้องมีผู้บริโภคก็ต้องเช็คว่าวันหนึ่งเขาเจอผู้บริโภคกี่คน แล้วก็ให้เป้าหมายเขาเป็นราย สิบห้า วันหรือรายสัปดาห์ ถ้าเราให้เป้าหมายเขาแบบกดดัน ผมคิดว่าภายในหนึ่งปีก็น่าจะเป็น Auto Sales Master ได้นะครับ
ของเรานะคะ มีคนที่เป็น auto sales ภายใน สาม เดือนก็มีค่ะ แล้วก็มีคนที่ สาม ปีแล้วยังไม่ได้เป็น auto sales master ก็มีค่ะ ทีมเราก็เลยให้วางแผนก่อนจะทำตำแหน่งค่ะ แล้วพอทำตำแหน่งก็จะให้ตั้งใจทำงานให้มากกว่าเดิม และคิดว่าหลังจากทำตำแหน่งจะสำคัญที่สุด เราเลยต้อง follow up คนที่มีผู้บริโภค หรือว่าที่นักธุรกิจต่อเนื่อง แล้วให้เขาเข้ามาสัมมนาค่ะ แล้วก็สร้างห้องแชทในไลน์เฉพาะคนที่มี สองล้านห้า ทั้งซ้ายและขวาค่ะ แล้วก็ให้เขาส่งเรื่องราวที่ทำในแต่ละวันค่ะ ตอนเย็นก่อนนอน บางคนก็จะอัพรูป แปด รูปว่าวันนี้เจอใครมาบ้าง ทำอะไรมาบ้าง พี วี ซ้ายขวามีเท่าไหร่ก็ส่งเข้ามาค่ะ คนอื่นพอเห็นก็จะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ฉันเองก็จะต้องตั้งใจให้มากขึ้น พออีกวันเขาส่งรูปมาเยอะเราก็บอกไปว่าเขาทำได้ดีมาก ซึ่งเป็นการเชียร์ซึ่งกันและกันค่ะ บรรยากาศมันดีมากเลยล่ะค่ะ ก็เลยทำให้คนที่ได้ สองล้านห้า เป็น auto sales ได้เร็วมากเลยค่ะ ฉันได้เห็นพวกเขาต่างพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในห้องแชทนั้น ต่างพยายามที่จะได้ สองล้านห้า เป็น auto sales ค่ะ อ๋อ แบบนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันเลยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่เลยค่ะ
ดีจังค่ะ คำถามนี้จะเชิญเจ้าของคำถามมาถามเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉัน Diamond Master ลีจีอึน ที่ตั้งใจทำธุรกิจอยู่ที่ศูนย์โพฮังฮัมมาอึมค่ะ ฉันมี partner ที่ค่อนข้างลำบากอยู่ค่ะ ฉันคิดว่าอะโทมี่เป็นบันไดเดียวสำหรับพวกเขาค่ะ ระหว่าง vision ของอะโทมี่กับความเป็นจริง เราควรจะให้ข้อมูลอะโทมี่ยังไงดีคะ
ครับ ผมก็มีคนที่ลำบากเยอะนะครับ ถ้าเขามีความลำบากทางเศรษฐกิจ ผมคิดว่าต้องทำเป็นอาชีพเสริมครับ ทำแต่อะโทมี่ไม่ได้ครับ อาชีพเสริมก็ต้องตั้งใจทำอะโทมี่ก็ต้องตั้งใจทำ ต้องตั้งใจร้อยเต็มร้อยเลยครับ เป้าหมายสูงสุดของการทำอะโทมี่ก็คือการเป็นคนรวย ดังนั้นเราเป็นคนรวยได้ เรามาเป็นคนรวยภายใน สองสาม ปี โดยใช้ทุนทางมนุษย์รอบๆตัวเรากันนะครับ พวกผมก็พูดให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
สำหรับฉันแล้วจริงๆแล้วฉันลำบากมากขึ้นหลังทำอะโทมี่ค่ะ เงินก็หาได้ไม่เท่าที่เคยได้ พอฉันบอกว่าจะทำ network สามีฉันก็เลยให้เงินฉันนิดเดียวเองค่ะ การไปสัมมนาแค่ครั้งเดียวก็เป็นภาระค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็เลยหักดิบค่ะ ฉันไม่ใช้รถใช้วิธีเดินเอาค่ะ บัตรเครดิตก็โดนระงับ ประกันที่เคยถือก็เหลือแค่ตัวที่เป็นพื้นฐาน แล้วเอาที่เหลือมาเป็นเงินสำรองในการทำอะโทมี่ค่ะ ฉันแนะนำ partner แบบนี้ค่ะ ฉันจะบอกให้เขาทำงานอื่นร่วมกับอะโทมี่ค่ะ แต่ว่าทำงานอื่นยังไง ฉันก็จะบอกให้เขาอยู่ในอะโทมี่ให้มากที่สุด นี่สำคัญมากค่ะ ยกตัวอย่าง คนที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เขาก็จะอยู่ในอะโทมี่ได้ในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ฉันก็เลยจะแนะนำว่าตอนเช้าให้ทำอะโทมี่ ตอนบ่ายให้ทำงานตัวเอง หรือว่าตอนเช้าทำงานตัวเอง ตอนเย็นทำอะโทมี่ ทำงานตัวเองด้วย แล้วก็ ต้องเอาตัวเองมาอยู่ในอะโทมี่ให้เป็นกิจวัตรด้วย นี่คือสิ่งสำคัญค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญจริงไหมคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
สำคัญมาก คุณเจ้าของคำถามได้รับคำตอบไหมคะ ค่ะ ฉันก็จะทำอะโทมี่ให้เต็มที่เต็มร้อย ให้เหมือนกับเป็นงานหลักจนกว่าจะเป็นงานหลักได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สู้ ๆ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้คนอายุเยอะแบบ หกสิบเจ็ดสิบ มาทำอะโทมี่เยอะมากค่ะ ให้ความรู้ยากมาก แล้วก็กระตุ้นยากค่ะ ฉันควรจะทำยังไงดีคะ นี่คือคำถามค่ะ ค่ะ ทีมของฉันก็มีทีมที่อายุเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า ปีนะคะ ตอนแรกๆ เขาก็จะเรียนได้ช้ามากๆ แต่ถ้าสปอนเซอร์อดทนสอนเรื่อยๆ จะทำให้เขาสามารถจำได้ดีค่ะ แล้วบางคนก็สามารถที่จะเติบโตกลายเป็น Auto Sales Master ได้ค่ะ แล้วทีมนั้นก็จะเกิดบรรยากาศที่ดีมากเลยล่ะค่ะ เย้ พวกเราเองก็ทำได้นี่นา ยกตัวอย่างคุณอิมเอจา Crown Master เขาได้เป็น Crown ตอนอายุ แปดสิบเอ็ด ไงคะ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นปรบมือส่งเสียงร้องดีใจกันใหญ่
ๆ
แต่จริงๆ ทีมเราไม่ได้รู้จักเขานะคะ แต่นักธุรกิจทีมฉัน พอเขาได้เป็น Auto Sales ก็จะดีใจกันใหญ่เลยค่ะ เขาบอกว่าเรามาเป็นผู้นำคนวัย Silver กัน ทำให้บรรยากาศดีขึ้นมากๆค่ะ พวกเขาเป็นคนมีประสบการณ์มาก แบ่งปันความรักกันเยอะ ชมกันเยอะค่ะ พอเวลาผ่านไปทีมนั้นก็จะแน่นแฟ้นกันมากขึ้นกว่าทีมคนหนุ่มสาวอีกค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าอยากให้พวกผู้ใหญ่เป็นคนสร้างบรรยากาศให้ดีเองมากกว่าค่ะ Royal Master จองด็อกมุนล่ะคะ กรณีแบบนี้จะบอกยังไงคะ
ครับ คนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ถ้าเขาเกษียณแล้ว จริงๆ เขาก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำเท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าอะโทมี่เป็นโอกาสงานที่ดีครับ แต่พวกเขาเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน มุมมองของเขาค่อนข้างจะชัดเจนครับ ทำให้เวลาเรามาสอนเขาก็จะสอนไม่ค่อยได้ครับ สำหรับประสบการณ์ผมแล้ววิธีที่จะกระตุ้นพวกเขาก็คือ ปกติเวลาดูรูปโปรไฟล์แชทก็จะเห็นรูปหลานๆ ใช่ไหมครับ เราก็จะโฟกัสไปที่ตรงนี้ครับ
ค่ะใช่
เราเกิดมาเราทำเพื่อสังคมมาเยอะแล้ว สุดท้ายนี้ ถ้าเราประสบความสำเร็จในอะโทมี่และเอาเครื่องมือนี้ส่งต่อไปให้หลานของเรา ถ้าพูดแบบนี้ก็จะกระตุ้นเขาได้ครับ และพอทำอะโทมี่เราก็จะมีความหวังครับ ถ้าเราพูดโฟกัสมุมนี้เขาก็จะรับรู้ได้ครับ
คำถามถัดไปค่ะ ตอนเริ่มทำธุรกิจแรกๆ สปอนเซอร์บอกว่าถ้าเขาช่วยสายหนึ่งให้ partner โฟกัสทำสายหนึ่งก็พอ แต่พอทำจริงๆแล้ว วิธีนี้ทำธุรกิจไปไม่ค่อยได้ ต้องทำยังไงถึงจะดีคะ นี่คือคำถามค่ะ Royal Master จองด็อกมุนคะ หนึ่งสาย สองสายเนี่ย
อ๋อครับครับ
เรื่องนี้จะทำยังไงดีคะ
ผมเคยมีประสบการณ์ทำขายตรงอื่นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นผมทำเจ็ดสายครับ
โอ้ยอดฝีมือเลย
โอ้เจ็ดสายเหรอ
อ๋อครับแต่พอได้มาอะโทมี่ได้ยินว่าสองสาย ผมคิดว่านี่ง่ายมาก หลับตาก็ทำได้ก็เลยทำสองสายครับ ถ้าหากว่าเราทำแค่สายเดียวไม่ทำสองสายจะเกิดปัญหาอะไรครับ ฝั่งขาอ่อนที่เราเป็นคนดูถ้าลงไปเรื่อยๆ ก็จะมีผู้นำครับ และจริงๆแล้วเราต้องช่วยผู้นำคนนั้นทำสองสาย แต่เรามีประสบการณ์ทำแค่สายเดียวก็เลยช่วยเขาทำสองสายไม่ได้ครับ แล้วถ้าสปอนเซอร์ช่วยสายหนึ่งอยู่แล้ว เราก็ช่วยฝั่งนู้นไม่ได้ครับ ท้ายที่สุดแล้วเราจะประสบความสำเร็จในระยะยาวไม่ได้ครับ ธุรกิจอะโทมี่ของเราใหญ่ ผมคิดว่าเราต้องทำสองสายตั้งแต่แรกนะครับ
อ๋อ เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ Royal Master ชินจองอิมคะ พอฟังคำถามดูแล้ว ฉันรู้สึกว่าตัวคนถามเองก็มองว่าสิ่งที่ถามอยู่นี้เป็นปัญหาค่ะ ฉันเองก็ทำธุรกิจเหมือนกัน รู้สึกว่ามุมมองของคนที่ทำสายเดียวกับสองสายจะต่างกันค่ะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าทำไมเหมือนเราทำเยอะคนเดียวรู้สึกลำบากค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปคนที่ทำสองสายมุมมองเขาจะกว้างขึ้นมาก และจะมีประโยชน์มากตอนที่ขึ้นตำแหน่งสูงๆในตอนหลังค่ะ ไหนๆคุณก็มองว่าเป็นปัญหาแล้วก็ขอให้คุณเริ่มทำสองสาย แล้วก็สอน partner เราให้ทำสองสายไปก็น่าจะดีนะคะ พอทำธุรกิจนานแต่ไม่ค่อยเติบโต ความมั่นใจอะไรก็ลดลงค่ะ คุณลีดเดอร์ เอาชนะความยากยังไงคะ อยากถามว่าคุณฟังเรื่องราวความสำเร็จของใครถึงได้พลังกลับมาคะ
ผมเองทำธุรกิจไปก็ได้ให้คำปรึกษากับ partner ที่ลำบากมากมาเยอะครับ รู้สึกว่ามีคนที่ทำธุรกิจผิดเยอะมากเลยนะครับ ผมคิดว่าการคุยกับสปอนเซอร์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สปอนเซอร์มีประสบการณ์ทำธุรกิจเยอะ ถ้ามีปัญหาในการทำธุรกิจเขาจะรู้ได้ครับ การสื่อสารกับสปอนเซอร์จึงสำคัญ ถ้าทำธุรกิจไปแล้วรู้สึกว่าลำบากทำแล้วไม่ได้เงินก็จะทำให้ความอยากทำมันหายไปนะครับ ก็อยากให้คนที่รู้สึกแบบนั้นกลับไปจุดเริ่มต้นถามตัวเองว่าทำไมถึงทำอะโทมี่ ถ้าเราไม่ทำอะโทมี่แล้วอีก สองสาม ปีเราจะเป็นยังไง ให้ลองคิดดู แล้วก็อยากให้กลับมาทำอะโทมี่ที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองตอนทำอะโทมี่แรกๆก็มีช่วงเวลาลำบากเยอะเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมคิดได้ก็คือมีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมาก คนที่เป็น Imperial เป็นคนที่ธรรมดามากๆ แต่ก็ประสบความสำเร็จ ก็เลยได้รู้ว่าอะโทมี่เป็นงานที่คนธรรมดาธรรมดาก็สำเร็จได้ ผมเองก็สำเร็จได้ ก็ได้รับความกล้ามาครับ
ค่ะ แล้ว Royal Master ชินจองอิมล่ะคะ จริงๆ แล้วฉันทำอะโทมี่ฉันก็มีช่วงเวลาที่ลำบากเยอะมากค่ะ จริงเหรอคะ ดูคุณทำได้ดีมาตลอดเลยค่ะอ๋อ
ค่ะ อ๋อ
มีแต่คนพูดแบบนี้ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆ แล้วตอนที่ฉันทำงานอื่น ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่าตัวเองไม่ได้เรื่องเลยค่ะ มีแต่อะโทมี่นี่แหละที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้ ตัวเราขาดอะไรนะ ผ่านไปหนึ่งปีก็ยังไม่มี partner ผ่านไปหนึ่งปีสองเดือนก็ยังไม่ได้เป็น auto sales ค่ะ แต่พอวันหนึ่งมานั่งมองตัวเอง ฉันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ค่ะ มีคนที่เก่งกว่าฉัน แล้วทำไมฉันถึงทำไม่ได้นะ ก็คิดแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคิดแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยฟังการบรรยายของท่านประธานเยอะมากๆเลยค่ะ พอฉันได้ฟังท่านประธานความตั้งใจมันก็พุ่งมากเลยแล้วค่ะ ใช่ค่ะฉันก็เป็นค่ะ
มันดีมากเลยค่ะ
ก็ฟังการบรรยายท่านประธานเยอะ แล้วถ้านั่งเฉยๆมันก็จะอึดอัด ฉันก็เลยจะขึ้นเขาไปปีนเขาค่ะ ปกติถ้าอะไรลำบาก ฉันจะเป็นคนยอมแพ้ง่ายๆค่ะ แต่ฉันจงใจปีนให้สุดค่ะ แล้วก็คิดว่าการปีนเขานี่ก็เหมือนความสำเร็จในอะโทมี่ของฉัน ฉันเป็นคนจัดระเบียบความรู้สึกของฉันเองค่ะ พอปีนเขาได้ครบ ฉันก็รู้ว่าฉันไม่ยอมแพ้และทำจนได้ แล้วถ้า partner คนไหนของฉันรู้สึกลำบาก ฉันก็จะทำให้เขานึกถึง life scenario ค่ะ ไหนเธอบอกว่าถ้าเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ก็อยากทำแบบนี้ไง แล้วถ้าไม่ทำอะโทมี่แล้วจะใช้อะไรทำล่ะ มาพยายามอีกครั้งนะ ฉันก็พูดแบบนี้ค่ะ ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom วันนี้เราก็ได้ตอบคำถามที่ทุกท่านสงสัยกันไปแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมรู้สึกสนุกมากเลยครับ รู้สึกเหมือนตอนเรียนหนังสือแล้วสอบ midterm เสร็จเลยครับ <chuckles>
แล้ว Royal Master ชินจองอิมล่ะคะ
นี่จบแล้วเหรอคะ ฉันอยากให้มีเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ อยากตอบเพิ่มเหรอคะ งั้นหาเพิ่มกันไหมคะ
<chuckles> อ๋อที่เหลือให้ไปเรียนเหรอคะอ๋ออันนั้นไม่เอาค่ะ
ค่ะ ที่เหลือให้ไปเรียนค่ะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณ leader ทั้งสองท่านที่มาช่วยตอบคำถามในวันนี้นะคะ และครั้งถัดไปเราก็จะกลับมาพบกับทุกท่านพร้อมกับคำถามที่มีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ